สวัสดีครับ ใครที่ได้มีโอกาสไปโคราชเขาใหญ่ช่วงนี้แล้วก็ขากลับนะครับอยากจะแวะหาอะไรกินเนี่ยผมมีร้านอร่อยมาแนะนำนะครับเป็นร้านขนมจีนเส้นสดครับชื่อร้านขนมจีนเส้นสดคุณย่าละม้ายอยู่ริมถนนมิตรภาพขาเข้ากรุงเทพช่วงตำบลกลางดงอำเภอปากช่องนะครับร้านใหญ่ที่จอดรถเยอะสะดวกดีนะครับแล้วก็เดินเข้ามาเนี่ยจะมีทั้งโซนธรรมชาติแล้วก็โซนห้องแอร์ครับเลือกนั่งได้เลยร้านนี้จะดังเรื่องขนมจีนครับเส้นขนมจีนที่นี่คือเหนียวนุ่มสดใหม่ที่ร้านจะใช้เส้นสดทำเองทุกวันนะครับเส้นจะขาวใสนุ่มนวลต่างจากเส้นอีกแบบหนึ่งที่เขาจะเรียกว่าเส้นหมักนะครับที่นี่เป็นแป้งสดบีบสดทำอยู่หลังร้านแหละครับนี่คือความพิเศษของเส้นร้านนี้ส่วนสูตรของขนมจีนน้ำยาทั้งหมดนะครับจะเป็นสูตรที่มาจากคุณย่าละม้ายนะครับซึ่งเป็นคุณย่าของเจ้าของร้านนั่นเองทำกินยังไงก็ทำขายแบบนั้นนะครับส่วนเมนูก็มีทุกอย่างครับทั้งน้ำยากะทิน้ำยาป่าแกงเขียวหวานแล้วก็น้ำยาน้ำพริกนะครับถ้าราดขนมจีนเลยเนี่ยก็ห้าสิบเก้าบาทครับถ้าใส่ถ้วยแยกมาก็หกสิบเก้าบาทพร้อมเส้นขนมจีนสั่งขนมจีนเส้นสดเพิ่มอย่างเดียวจานละสิบห้าบาทผักสดผักดองทุกอย่างทางนี้ตักฟรีได้เลยนะครับแล้วก็มีน้ำยาปูที่ขายดีครับพวกเครื่องแกงส่งมาจากนครศรีธรรมราชนะครับรวมถึงเนื้อปูก็มาสดๆจากใต้เช่นกันก้อนใหญ่ๆนึ่งไว้แบบนี้นะครับใส่ในน้ำยาปูจะมาเป็นชุดเสิร์ฟพร้อมขนมจีนนะครับมีทั้งแบบเป็นถ้วยแล้วก็เป็นหม้อครับมีน้ำยาปูธรรมดาแล้วก็มีน้ำยาปูไข่ปูด้วยครับนอกจากขนมจีนแล้วก็จะมีเมนูอาหารจานเดียวอื่นๆอย่างพวกข้าวผัดปูข้าวผัดแหนมข้าวคลุกกะปิพวกนี้ก็ขายดีนะครับกินง่ายๆครับมีของกินเล่นมีของทอดต่างๆด้วยจานนี้นะครับเป็นสามชั้นทอดน้ำปลาราคาแปดสิบห้าบาทครับกรอบนอกฉ่ำในเคลือบซอสน้ำปลาอันนี้กินกับขนมจีนก็ได้นะครับทอดมันปลากรายเจ็ดสิบห้าบาทครับอันนี้ของคู่กันกับขนมจีนนะแค่เส้นขนมจีนกินกับทอดมันแล้วก็ราดน้ำจิ้มแค่นี้ก็อร่อยแล้วนะครับทอดมันเนื้อเหนียวหนึบชิ้นหนาๆทำจากปลากรายแท้แล้วก็มีทอดมันกุ้งหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทครับกุ้งเน้นๆนะครับชุบเกล็ดขนมปังทอดร้อนๆกินกับน้ำจิ้มไก่หวานๆหน่อยนะครับมาดูเมนูขนมจีนน้ำยากันเลยนะครับถ้ามากันหลายคนเนี่ยอยากกินหลายๆอย่างก็แนะนำสั่งเป็นถ้วยเขาจะมาพร้อมขนมจีนอันนี้เป็นน้ำยากะทิหกสิบเก้าบาทในนี้จะอัดแน่นไปด้วยพริกแกงเครื่องสมุนไพรไทยที่เคี่ยวกับกะทิสดแล้วก็โขลกเนื้อปลาลงไปมีลูกชิ้นปลาด้วยรสชาติเขาก็จะหอมพวกกระชายมีความเค็มกลมกล่อมหวานเบาๆตักราดลงไปบนขนมจีนแล้วมันเคลือบเส้นดีนะครับส่วนถ้วยนี้คือน้ำยาป่าตีนไก่ครับชอบความเผ็ดแซ่บก็ต้องนี่แหละครับมีตีนไก่ตุ๋นนุ่มๆแล้วก็มีเลือดไก่น้ำแกงเข้มข้นเหมือนเดิมนะครับอันนี้จะเผ็ดกว่าเมนูอื่นๆของที่ร้านหน่อยนะครับจะหกสิบเก้าบาทเหมือนกันแล้วก็ต่อมาเป็นแกงเขียวหวานครับความข้นความนัวเนี่ยมันต้องแบบนี้ครับเครื่องแน่นๆทั้งไก่เลือดไก่แล้วก็มะเขือที่ขาดไม่ได้นะครับถ้วยนี้หกสิบเก้าบาทแล้วก็จะมีน้ำยาน้ำพริกหวานครับหกสิบเก้าบาทเช่นกันเมนูนี้จะไม่เผ็ดครับรสชาติจะออกเปรี้ยวๆหวานๆมีถั่วกรุบๆอันนี้ต้องกินกับผักลวกผักทอดถึงจะอร่อยนะครับมาดูน้ำยาปูกันเลยนะครับเซตนี้หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทรสชาติจะไม่ออกหวานนะครับเครื่องแกงหอมเข้มข้นเผ็ดร้อนสไตล์น้ำยากะทิใต้เนื้อปูก็จะผสมอยู่ในน้ำยาเลยนะครับส่วนชุดนี้เป็นน้ำยาปูหม้อไฟก็จะมีเนื้อปูก้อนแล้วก็ไข่ปู ตักน้ำยากะทิราดลงไปครับเสิร์ฟอุ่นๆในหม้อไฟแบบนี้น่ากินมากครับ
น้ำยาปู
ตักขึ้นมาเนี่ยเจอเนื้อปูไข่ปูทุกครั้งแน่นอน เข้ากันดีกับเส้นสดนุ่มๆนะครับ กินได้ถึง สองสาม คนเลยนะหม้อนี้ แล้วก็อันนี้เป็นไฮไลท์เลยครับ สายปลาร้าเนี่ยห้ามพลาดครับหม้อปลาร้าใส่หม้อดินแล้วก็เสิร์ฟกับขนมจีนก็จะมีกลิ่นของสมุนไพรพวกกระชายเนี่ยมาทำให้มันหอมขึ้น
อันนี้เป็นเซตของอ่าปลาร้า โอเคอ่ะแล้วลอง
แล้วก็ลดความแรงของกลิ่นปลาร้าลงได้ครับ
ปลาดิบปลาร้าครับ
หม้อนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท ปลาร้าไม่แรงครับ นอกจากนี้ก็จะมีข้าวผัดปูก้อน สามร้อยห้าสิบจานนี้ก็ดีนะครับเนื้อปูจัดเต็มมากข้าวผัดเรียงเม็ดสวยกลิ่นหอมกระทะ
ข้าวผัดปูครับหนึ่ง สอง
แล้วก็มีข้าวผัดแหนมที่น่ากินมากนะครับ เป็นแหนมมาเป็นชิ้นเลย เมนูที่หลายคนไม่คาดคิดว่าจะมีนี่เลยครับ ข้าวคลุกกะปิ แล้วก็เสิร์ฟมากับเครื่องเคียง ครบเครื่องครับ จานนี้ เก้าสิบห้า บาท ปิดท้ายด้วยของหวานเครื่องดื่มนะครับ มีหลากหลายเลยนะครับ ร้านขนมจีนเส้นสดคุณย่าละม้ายครับ เปิดทุกวัน แปดโมงถึง ห้าโมงครึ่ง ใครผ่านไปผ่านมาแวะได้นะครับ พิกัดและรายละเอียดเดี๋ยวแปะไว้ให้ใต้คอมเมนต์ วันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ